จะมีสิ่งที่ปรารถนาไม่ได้ ถ้าคุณปราศจากความเชื่อมั่นในตัวคุณ และความเชื่อมั่นในตัวคุณเกิดขึ้นจากการที่คุณรักตัวเองเป็น การรักตัวเองนั้นต้องดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ใช่ดูแลแค่ร่างกาย โอ้พักผ่อนดีทุกอย่างดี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 แต่พูดเรื่องราวแย่ๆทั้งวันพัง โอเคไหมคะ ความเชื่อที่สองที่คุณจะต้องมีถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คุณต้องเชื่อมั่นในผู้อื่นเช่นเดียวกัน ว่าเขาก็ทำได้ ว่าเขาก็เก่งก็เจ๋งในแบบของเขา ว่าเขาสามารถมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้ เราเป็นนักให้โอกาสคน แต่เราไม่ใช่เอาความคาดหวังไปพาดอยู่กับเขา หลายคนพลาดตรงนี้เลย อยากประสบความสำเร็จนะ แต่ไปคาดหวังกับคนอื่นว่าเธอต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นให้ฉันสิ ไม่ คุณต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของเขาว่าเขาเองสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ตราบเท่าที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลง สบายใจขึ้นไหม พอเราเชื่อมั่นในคนอื่นว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ในแบบที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงเพราะคุณไปพูดให้เขาเปลี่ยน คุณจะเชื่อมั่นในผู้อื่นได้อย่างเบาใจ ไม่ได้เชื่อมั่นในผู้อื่นแบบคาดหวัง แบบฉันพูดกับเธอไปแล้วเธอต้องบวกสิอะไรเงี้ย อันนั้นมันคือ เราไม่ได้เชื่อมั่นในผู้อื่นเนาะ เราต้องเชื่อมั่นในผู้อื่นว่าเขามีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเขาตราบเท่าที่เขาอยากจะเปลี่ยน เห็นไหม คุณก็จะเบา คุณก็จะรู้สึกว่า ให้แล้วก็คือให้ เขาไม่ทำก็คือก็เขาอยากจะเปลี่ยนเพราะเขาอยากจะเปลี่ยนไง แต่เขาไม่อยากจะเปลี่ยนก็แล้วแต่เขา วันนึงฉันก็จะให้เธอ ผลสุดท้ายเธอจะหยิบมาทำเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เธอ